สำหรับวีดีโอในตอนนี้จะมาดูวิธีการเลือกสีจากภาพโดยใช้เครื่องมือ Color piker tool ผมจะเริ่มต้นด้วยการคลิกเลือกเครื่องมือที่ดูเหมือนหลอดหยดที่ในกล่องเครื่องมือนี้ และในการใช้งานก็เพียงแค่เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่สีในภาพแล้วคลิก และเมื่อผมคลิกสีที่ผมคลิกก็ถูกกำหนดไว้เป็นสีพื้นหน้า และนั่นเป็นหนึ่งในสี่โหมดสำหรับเครื่องมือเลือกสี ซึ่งเป็นค่าเริ่มต้นที่ใช้สำหรับเครื่องมือระบายสี ซึ่งจะใช้สีพื้นหน้าเช่นเมื่อคุณใช้แปรงทาหรือการเติมพื้นที่ด้วยเครื่องมือ Bucket Fill Tool และยังใช้ในการไล่ระดับสีที่เริ่มต้นด้วยสีพื้นหน้าพร้อมกับสีพื้นหลัง ซึ่งคุณสามารถดูได้โดยคลิกที่เครื่องมือไล่โทนสี และตามที่ผมได้กล่าวไว้ในวีดีโอตอนก่อนหน้านี้ นั่นคือคุณสามารถที่จะสลับสีพื้นหน้าและพื้นหลังได้โดยการคลิกที่ลูกศรเล็กๆนี้ ตอนนี้ผมจะกลับไปที่เครื่องมือ Color Picker และเราจะไปดูโหมดอื่นๆการตั้งค่าสีพื้นหลังเป็นอีกหนึ่งทางเลือก และสังเกตว่าเมื่อผมคลิกที่รูปภาพ สีพื้นหลังก็จะเปลี่ยนไป คุณยังสามารถที่จะสลับไปใช้โหมดนี้ได้ทันทีเมื่อคุณอยู่ในโหมดการเลือกสีพื้นหน้าที่เป็นค่าเริ่มต้น โดยการกดแป้น Control บน Windows หรือแป้น Command บน Mac ค้างไว้ เมื่ออยู่ในโหมดใดโหมดหนึ่ง และคุณยังสามารถคลิกค้างไว้บนภาพ ขณะที่ลากไปรอบๆรูปภาพเพื่อสุ่มตัวอย่างของสีได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับโหมด Pick Only อาจทำให้สับสนได้หากคุณเลือกตัวเลือกนี้แล้วคลิกลงในภาพของคุณ และเมื่อคลิกแล้วดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะโหมดนี้จะทำหน้าที่เพียงแค่เก็บข้อมูลสีลงไปไว้ใน Color Picker Info Dialog หรือกล่องข้อมูลตัวเลือกสีเท่านั้น ส่วนการแสดง Dialog นั้นก็ให้เลือกที่ตัวเลือก Use Info Window หรือกดปุ่มชิปค้างไว้ เมื่อคุณคลิกที่สีด้วย Color Picker ตอนนี้ผมจะกดปุ่มชิปค้างไว้แล้วคลิกที่รูปภาพ ก็จะมี Color Picker Dialog แสดงขึ้นมาพร้อมกับแสดงรายละเอียดของสีที่ผมสุ่มตัวอย่าง ทั้งในส่วนของค่าพิกเซลนั้นและค่าอื่นๆของสีนั้นจะเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ในโหมดสีอื่นๆที่ไม่ใช่ อาร์ จี บี รวมถึง quad ของสีที่เรียกว่า Hexadecimal ผมจะคลิกอีกครั้งก็จะเห็นการอัปเดตสีที่เปลี่ยนไป โปรดทราบว่าข้อมูลสำหรับสีที่แสดงอยู่นี้ จะเป็นสีที่อยู่ในเลเยอร์ปัจจุบันเท่านั้น แต่ถ้าผมมีหลายเลเยอร์อยู่ในชิ้นงาน และผมต้องการได้ข้อมูลสีจากเลเยอร์ทั้งหมด ผมจะต้องเลือกตัวเลือกแบบการผสาน หรือ Sample Merge นอกจากนี้ในตัวเลือกเครื่องมือ คุณสามารถเลือกตัวเลือกการสุ่มสีแบบ Sample Average หรือแบบค่าเฉลี่ยของสีตัวอย่างได้อีกด้วย พร้อมกับสามารถปรับเปลี่ยนค่า Radius ซึ่งใช้สำหรับกำหนดพื้นที่ขนาดตัวอย่างของสี เมื่อคุณคลิกลงไปบนภาพดังนั้นหากคุณต้องการหาค่าเฉลี่ยสีบนพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นก็ให้เพิ่มค่า Radius นี้ ผมจะตั้งค่าไว้ที่ ห้าสิบ แล้วคลิกลงบนภาพกีวี เพื่อค้นหาค่าเฉลี่ยของสีเขียวบริเวณนี้ ผมจะคลิกปุ่มเพื่อรีเซ็ตตัวเลือกเครื่องมือ และปิด Color Picker Dialog เทคนิคที่ควรรู้ไว้อีกอย่างคือสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้เครื่องมือ Color Picker ได้ทันทีเมื่อคุณอยู่ที่เครื่องมืออื่น เช่น Paintbrush Tool เพียงกดปุ่ม Control ใน Windows หรือปุ่ม Command บน Mac ค้างไว้แล้วคลิก เมื่อคลิกแล้วสังเกตว่าสีพื้นน่าจะเปลี่ยนไป และตอนนี้ผมก็สามารถที่จะเริ่มวาดภาพด้วยสีเขียวที่ได้จาก Color Picker นี้ได้ทันที ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วเป็นอย่างมากคุณยังสามารถดูค่าสีใน Pointer Information Dialog ซึ่งคุณสามารถเปิดได้โดยใช้เมนู Windows เลือก Dockable Dialog และเลือก Pointer และตอนนี้เมื่อผมเลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ส่วนใดของรูปภาพ ผมก็จะเห็นทุกค่าพิกเซลที่ผมเลื่อนเมาส์ไป และโปรดรู้ด้วยว่าโหมดเริ่มต้นของเครื่องมือ Color Picker คือ Sample Merge ดังนั้นค่าสีเหล่านี้จะถูกนำมาจากเลเยอร์ที่มองเห็นได้ทั้งหมดในเลเยอร์ Dialog และนี่ก็คือวิธีใช้เครื่องมือ Color Picker ที่ใช้เพื่อการสุ่มสีจากภาพของคุณ